สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยรัฐบาลงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่1ธันวาคม 2565 นะครับ3งวดสุดท้ายนะครับก่อนสิ้นปีเนาะขอให้โชคดีกันนะครับผมเด่นงวดนี้เด่นไปที่ มี2ชุดนะครับเด่น45นะครับแล้วก็70ตบด้วย1นะครับจับคู่45ก่อนนะครับ45นะครับ40 47 57นะครับ50ใส่1นะครับแล้วก็ใส่1จัดเป็นโต๊ดไปนะ ก็ได้145นะครับ140 147 157 150นะครับผม ชุดเดียวเน้นไปที่นะครับชุดเดียวเน้นไปแล้วนะครับในกลุ่มนี้เน้นวางหวยรัฐบาลนานแล้วนะครับตั้งแต่หวยออกเลยที่คิดไว้นะครับชุดเดียว147นะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาล3ตัวบนนะ3ตัวบนก็ บนล่างไปกลับเนาะก็ดีนะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเผื่อบนออกล่างนะครับส่วนล่างเนี่ยเน้นไปที่นะครับ3ครับ ให้2ชุด ให้ชุดเดียวล่างเนี่ยที่จริง36นะครับกันหัวกลับก็คือ39 36 39นะครับ63 93สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่1เดือนธันวานะครับ แน่นอนครับทุกหลัก ทุกข้อมูลแอดแทนใช้สูตรนะครับก็ แต่ไม่ได้เอามาให้ดูนะหมายความว่า ทุกงวดก็ใช้สูตรแหละอยู่ที่ว่าสูตรจะมาไม่มาแล้วแต่เลยนะครับ เอาเป็นว่าขอให้โชคดีแล้วกันนะสำหรับงวดนี้อยากให้มันมาเนาะ3ตัวตรง2ตัวตรงเป็นได้ไหมเป็นไปได้ไหม แล้วแต่ครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับเนาะใครอยากได้น้อยชุดกว่านี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับไปขุดต้นมะยมเอานะครับโชคดีครับ